จีนพร้อมประจำการเรือไท 055 ลำที่ 4 แล้วนะคะ ในเดือนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ หลังจากที่มีการประจำการลำ 1 ถึงลำ 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมคะแล้วทราบไหมคะว่าเรือไท 055 ของกองทัพเรือของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเนี่ยมีสเปคที่สำคัญอย่างไร เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรือรบที่มีสเปคที่มีความสำคัญแล้วก็มีสเปคที่สูงนะคะ เป็นรองแค่เรือซัมวอลของสหรัฐเท่านั้นเองค่ะ และเรือไท 055 ของกองทัพเรือของจีนนี้นะคะ ยังสามารถที่จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดย่อมได้อีกด้วย หรือว่าเป็นเรือแบบ 2 in 1 ที่จะสามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะโชว์เดี่ยวได้อีกด้วยละค่ะ เรียกได้ว่าเรือรุ่นนี้นะคะ มีสเปคที่ล้ำหน้าทีเดียวละค่ะ มาดูขนาดของเรือลำนี้กันบ้างนะคะ มีระวางขับน้ำอยู่ที่ประมาณ 15,000 ตันนะคะ มีขนาดอยู่ที่ความยาว 180 เมตรค่ะ กว้าง 20 เมตรนะคะ สามารถที่จะบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ค่ะ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะด้วยสเปคของเรือที่ว่าล้ำแล้วเนี่ยค่ะ เรือลำนี้นะคะมีการเปิดตัวเข้าประจำการไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ แล้วก็จนถึงเกือบสิ้นปีในเดือนพฤศจิกายนของปีนี้นะคะ ก็ได้ประจำการไปมากถึง 4 ลำแล้วนะคะ ยังมีกำหนดการนะคะ ในอีก 2 ปีข้างหน้าก็จะมีการประจำการเพิ่มเติมมากถึงอีก 3 ลำนะคะ กระบวนการผลิตก็มีความล่าช้าเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะแต่ที่น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมคะสเปคของเรือลำนี้ว่าล้ำแล้วเนี่ยนะคะ เป็นทั้งเรือแบบ 2 in 1 เป็นเรือพิฆาตที่สามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้นะคะ หรือว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดย่อมๆได้ เป็นสเปคที่รองเรือซัมวอลของสหรัฐเท่านั้นเองนะคะ แต่ด้วยสเปคความล้ำของเรือลำนี้เนี่ยที่ว่าเจ๋งแล้วนะคะ ล่าสุดทางจีนไม่ได้หยุดนิ่งแต่เฉพาะของเรือสเปคของเรือเท่านั้นค่ะ เพราะวิธีการใช้เรือหรือว่ายุทธวิธีที่สำคัญเนี่ยก็จะยิ่งส่งเสริมเรือลำนี้ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
โดยเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ กองทัพเรือของจีนกับกองทัพเรือของรัสเซียก็ได้มีการซ้อมรบร่วมกันค่ะ
โดยจีนได้นำเอาเรือไท 055 ลำนี้แหละค่ะไปซ้อมรบร่วมกับรัสเซียนะคะ ซึ่งสเปคของเรือเนี่ยเป็นของจีน แต่วิธีการใช้เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคะเป็นของรัสเซีย ก็เท่ากับว่าเป็นการผนึก2กำลังที่มีความแข็งแกร่งทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้เชี่ยวชาญของสื่อ South China Morning Post มองว่าการดำเนินการครั้งนี้ทำให้เรือไท 055 ที่ได้ทำการฝึกซ้อมร่วมกับกลยุทธ์ของทางรัสเซียเนี่ยกองทัพเรือของรัสเซียเนี่ยจะทำให้เรือลำนี้นะคะมีความสามารถมากกว่าเรือซัมวอลของสหรัฐก็เป็นได้ค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ เรือไท 055 ของจีนนี้นะคะ ได้ออกซ้อมรบร่วมกับกองทัพเรือของรัสเซียนะคะแล่นออกไปไกลทีเดียวละค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าต่อไปนะคะจะสามารถแล่นไปไกลได้ถึงเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็อ่าวเปอร์เซียค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางใหม่ที่เรือลำนี้ยังไม่เคยเดินทางไปถึงค่ะ